คำถาม <coughs> คือว่าถ้าคนเราเจอวิบากกรรมจนทำให้สติหลุดลอยไป ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวจะมีวิธีการดึงสติได้อย่างไรนะก็ มีหลายวิธีที่เรา เรียนรู้ฝึกฝนมานะเช่นอาศัย บริกรรมภาวนาบริกรรมนิมิตก็ได้ หรือ การรู้เนื้อรู้ตัวนะ อยู่รู้อยู่กับกรรมฐานของเรา ถ้าเรามีทุกข์ เราก็ สภาวะทุกข์มันรุนแรงก็อยู่กับทุกข์ เพราะตอนนั้นมันจะให้มัน สุขมันสุขไม่ได้ให้มันสบายมันก็ไม่ได้ กำหนดรู้ทุกข์ ซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็ตรัสสอน เมื่อทุกข์ปรากฏขึ้น ให้เรากำหนดรู้ทุกข์ ก็รู้ตามความเป็นจริง ไม่ต้องไปทุรนทุรายอะไรกับมัน ทุกข์ คือสภาวะที่ต้องทนและทนได้ยาก เมื่อบังเกิดมีขึ้นก็เพียงแค่กำหนดรู้ก็พอ เนื่องจากสัญญาณของทุกข์นั้นมันแรง พอสัญญาณมันแรงนี่ จะตั้งกรรมฐานอะไรล้มได้หมดเลย นั้นก็เอาตัวสภาวะทุกข์นี่แหละ เป็นเครื่องมือ เพราะเราต้องการแค่ดวงรู้ตั้งขึ้น ให้ดวงรู้คือดวงสติตั้งขึ้นสัญญาณไหนชัดเจนแล้วก็เอานั้น ตอนที่มันมีทุกข์ วิบากกรรมมีทุกข์มันมากเราก็ กำหนดรู้ทุกข์ มันก็ทำให้เราสัญญาณชัดเจนแล้วก็ต่อเนื่อง แล้วก็รู้อยู่เสมอไม่เผลอ ในขณะที่รู้ดวงรู้ตั้งขึ้น ก็จะเหนี่ยวนำเอาพลังงานบริสุทธิ์เข้ามาชำระมลทิน อันเป็นตัวก่อ ทุกข์ มลทินนั้นเบาบางทุกข์ก็เบาบาง กำหนดรู้ไปเรื่อย จนกระทั่ง เพื่อให้ ดวงรู้คือดวงสตินี้เหนี่ยวนำเอาพลังงานอันบริสุทธิ์เข้ามา ขจัดมลทินให้หมดไป แล้ว ขจัดไปเรื่อย1 วัน 2 วัน 3 วัน 4 วัน 5 วัน ก็ขึ้นอยู่กับปริมาณมันทุกข์มัน มีพลังงานมากน้อยแค่ไหน พอทุกข์ พอพลังงานมันหมด มันก็หมดเอาดื้อๆ เมื่อกี้หมดก็ อยู่ๆก็ สภาวะทุกข์หมดมันก็หมดไปเลย แล้วก็แปลกใจเมื่อกี้ยังทุกข์อยู่ มันทุกข์แล้วมันหายอยู่ๆก็หายไปเลย ใจมันก็ไม่มีทุกข์ของเคว้งคว้าง ใจ ก็ต้องหากรรมฐานอื่นมารองรับ ก็อย่างนี้แหละนะ คง พอเข้าใจบ้างเนาะ
ครับ ท่านใดมีคำถามเพิ่มเติมไหมฮะหรือให้พระอาจารย์ขยายความเรียนเชิญนะครับ
ไม่เข้าใจตรงไหน ชีวิตของเรามัน เรา แต่ละวันที่ผ่านไปผ่านไปมัน เราอยู่ท่ามกลาง วิบาก สิ่งแวดล้อมทั้งหลายดึงดูดอันที่เราเป็นอยู่ล้วนเป็นผล แห่งบุญและบาปที่ดึงดูด องค์ประกอบเข้ามาประกอบกัน เช้าสายบ่ายเย็นค่ำ ทุกขณะ เราอยู่ท่ามกลาง การให้ผลของวิบากตลอดเวลา ถ้าวิบาก บาปให้ผลหมด วิบากบุญก็ให้ผล วิบากบุญให้ผลหมดไป บาปก็ให้ผล นะ ตายจากภพชาตินี้ไป เสวยสุข ก็แล้วแต่ ว่าเราสั่งสมบุญบาปมาแค่ไหน ถ้าสั่งสมบุญมาเยอะก็ไปเกิดในเทวโลก สวรรค์ชั้น ที่1 2 3 4 5 6 หมด ก็ สร้างบาปมาก็ต้องไปชดใช้บาป กำลังแห่งบาปแค่ไหนก็ไป สู่สัตว์นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานตามกำลังแห่งบาปอันนั้น ว่ามันข้อหาเหมือนติดคุกจองจำในคุกข้อหา อะไรแค่ไหนกี่ปี กี่วันกี่เดือนกี่ปี ต้องทุกข์ทรมานมากน้อยแค่ไหน การหนักเบาแค่ไหนก็ตามกำลังบุญและกำลังบาป หมดบุญหมดบาปก็ต้องกลับมาเกิดบนโลกมนุษย์ใหม่ เศษ กรรมมีแค่ไหน ก็ มาเกิดสิ่งแวดล้อมอย่างนั้น ส่วนของกรรมใช้ไปหมดเหลือเศษ ของกรรมก็ ดึงดูด เราไปสู่สิ่งแวดล้อมนั้นๆ เราก็ มาชดใช้เศษที่เหลือ มนุษย์ไม่รู้ก็อยากจะร่ำอยากจะรวย อยากจะนู่นอยากจะนี่ มันเป็น เราต้องหมั่นประกอบเหตุ เรียนรู้ทำความเข้าใจถ้าไม่เรียนรู้ทำความเข้าใจก็ประกอบเหตุไม่ถูก ไม่รู้ว่า ชีวิตของเราทุกๆขณะดำรงอยู่ อันเป็นผลจากวิบากของบุญและบาป ในแต่ละขณะแต่ละขณะ ผลในอดีตนะมันเหมือนกับการปลูกข้าว ในอดีตชาติ หว่านพืชเช่นไร ปัจจุบันก็ได้ผลเช่นนั้น เราอยากจะให้มันร่วมอยากจะให้ผลเยอะๆมันได้ไหมก็มันหว่านในอดีตมันหว่านไว้แค่ไหนมันก็ชาตินี้ก็แค่นั้นแหละ ก็เก็บเกี่ยวชาตินี้ก็มาเก็บเกี่ยวผลได้แค่นั้น มันเป็นไปไม่ได้ที่จะ ให้ชาตินี้มันได้ผลเกิน ตามที่เราอยากจะได้ เพราะเราประกอบเหตุในอดีตประกอบเหตุเช่นไร ปัจจุบันก็รับก็เก็บเกี่ยวผลเช่นนั้น แต่ปัจจุบันน่ะประกอบเหตุแล้วมันถ้าเราไม่ประกอบเหตุอนาคตจะเอาจะเก็บเกี่ยวผลยังไง มันไม่สามารถเก็บเกี่ยวผลได้ หากถ้าปัจจุบันเราไม่ประกอบเหตุ ดีแล้วชาติอนาคตเราหวังผลดีมันเป็นไปไม่ได้ วันเวลามันมีจำกัด เราก็ต้องรีบเร่ง ที่จะประกอบเหตุ จะปลูกถั่วปลูกงาปลูก พืชผล อย่างไรที่เราจะได้ ผลในอนาคตเราชาติปัจจุบันก็ต้องรีบประกอบเหตุ ในบุญกิริยาวัตถุ10ในบารมี10บุญบารมีทั้ง10ประการก็ต้องทำเรามีมากกว่านั้น เราก็ทำ ปัจจุบัน รวมถึง บารมีทั้ง10ทัศ ตรงไหนบกพร่องเราก็ซ่อม ให้ครบ ทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขาบารมี สร้าง เอาให้ครบ10ประการ ทำให้ครบ ครบถ้วนชาติต่อไปก็จะ ชีวิตมันก็สบาย
อาจารย์ครับวันนี้มีในพอพระอาจารย์เทศถึงเรื่องเนี่ยฮะมีเคสกลับกันพอดีมี ผมฟัง case study อันหนึ่งมี น้องคนหนึ่งเขาถาม หลวงพ่อเนี่ยฮะว่าทำไมชีวิตเขาถึงไม่เคยมีปัญหาเลย ฮะ
อืมจ้ะ
ครับเขาบอกเขาแปลกใจมากทำไมเขาบอกเขาสงสัยเขาเห็นแต่ชีวิตชาวบ้านเนี่ยมีปัญหา เขาบอกทำไมอ่ะเขาอยากรู้ว่าเหตุผลทำไมชีวิตเขาไม่เคยมีปัญหาตั้งแต่เกิด
อืม เออ
จนถึงตอนนี้ก็ จากที่ผมฟังเขาน่าจะอายุประมาณสัก30ได้ นะฮะ
อืม
บอกหลวงพ่อมันเกิดจากเขาเกิดมาไม่เคยชีวิตไม่เคยมีปัญหาบอกเป็นไปได้ยังไงเขาชีวิตไม่เคยมีปัญหา
อืม อืม
นะฮะ
ใช่ใช่
เขาบอกตั้งแต่เขาเกิดมาเนี่ยครอบครัวก็โอเคนะฮะ
เออ
แล้วก็ ตอนเกิดมาปุ๊บพ่อนี่ถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยพระอาจารย์นะ เออแล้วเสร็จเดี๋ยวผมจะเล่าเขาก็ถามพ่อว่าทำไมพ่อเขาถูกถึงถูกรางวัลที่หนึ่ง นะ เขาบอกอ๋อก็คือในอดีตชาติมีอยู่ภพชาติหนึ่งที่ มีพระมาเดินบิณฑบาตแล้วเขาเตรียม ก็ไม่ได้เกิดในครอบครัวร่ำรวยครับเนี่ยเตรียมปิ่นโตเนี่ยเหมือนกับไปทำนาเนี่ยพระอาจารย์แล้วก็เตรียมที่จะมากิน แต่เห็นพระนี่เดินมาแล้วก็ถามพระเหมือนกัน ว่าเป็นไงบอกเนี่ยท่านไม่ฉันอาหารมาหลายมื้อแล้ว นะฮะเขาก็ทำบุญทั้งหมดเลยเนี่ยไอ้บินโตทั้งหมดทำหมดเลย นะฮะ แล้วก็เขาก็บอกว่าขอให้อย่าเขาก็อธิษฐานว่าขออย่าให้เขาได้ลำบากเลยนะฮะ ไม่อธิษฐานว่าถูกหวยนะพระอาจารย์แต่เนื่องจากอุปนิสัยในภพชาตินั้นกับภพชาติปัจจุบันเป็นคนชอบเสี่ยงโชค นะแล้วเผอิญทำถูกเนื้อนาบุญ แล้วมัน ก็มาถึงในภพชาติเนี่ยก็ได้ถูก ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเนื่องจาก อุปนิสัยในชอบเสี่ยงของเขาอย่างเงี้ยแล้วเสร็จแล้วน้องคนนี้เขาบอกแปลกมากเขาเกิดมาเนี่ยเขาประสบเรียนก็เรียนเก่งได้รับทุกรางวัลมันจะไม่มีรางวัลไหนที่บอกเขาไปแข่งอะไรเขาได้รับทุกรางวัลหมดเลย ไปสอบก็ได้รับทุกรางวัลแล้วก็เรียนก็ รูปร่างหน้าตาก็หล่อด้วย นะฮะ ประกวดอะไรนี่บอกโอ้ยในมหาลัยนี่เป็น Mister University เนี่ยเขาก็ได้นะ ออกสื่อเสียงก็ดีร้องเพลงก็เพราะ นะฮะ ก็เขาบอกก็ ออกสื่อมีรายการมาสัมภาษณ์เป็นนักร้องด้วยแล้วก็ได้ทุนไปเรียนต่างประเทศด้วย บอกนี่ได้ทุนไปเรียนต่างประเทศแล้วจบมาก็มีแต่คนเกื้อกูลเขาตลอดเวลานะฮะ ครับเขาบอกว่าเขาไม่เชื่อเราเขาจะเก่งได้ขนาดนี้ นะฮะเขาทำไมชีวิตเขาเห็นไหมมันไม่เคยมีปัญหาเลยทั้งชีวิตนะฮะ ซึ่งเขาตั้งหัวข้อฝันในฝันก็แปลกดีผมก็ฟังทำไมไม่เคยมีปัญหา หลวงพ่อเขาบอกว่าก็ ภพชาติในอดีตเนี่ยเหมือนกับเขาบอกว่าเนี่ยถ้าเขาจะอธิษฐานเนี่ยว่าอยากจะอยู่ดุสิตบุรีแต่จะอยากจะขอมีบ้านพักตากอากาศอยู่ดาวดึงส์ บอกหลวงพ่อเป็นไม่ได้ไหมผมอยากจะมีบ้านพักตากอากาศอยู่ดาวดึงส์ได้ผมได้ลงมาเล่นที่ดาวดึงส์สักหน่อยอะไรเงี้ย หลวงพ่อท่านก็ฝันในฝันว่า ในอดีตคือท่านก็เขา เนี่ยท่านนี่แหละก็มาจากดุสิตบุรีนะเป็นคนของหมู่ นะฮะแต่เนื่องจากพุทธันดรที่แล้วอ่ะเขาเป็น กุลบุตรไฮโซ ซึ่งเขาก็ทำบุญอย่างเต็มที่ ทำทานรักษาศีลแล้วก็นั่งสมาธิ นะฮะแต่เขาเป็นกลุ่มเนี่ยเขาเป็นกลุ่มไฮโซของเขาฮะ พุทธันดรที่แล้วแต่กลุ่มไฮโซของเขาเนี่ยเพื่อนส่วนใหญ่เขาก็พอพระราชาออกบวชเขาก็ออกบวชตามพระราชา แต่เขาเนี่ยเขาไม่ออกบวชเขายังมีความรักสนุกในการเป็นกองเสบียงนะฮะแต่เขาก็ทำอย่างเต็มที่บอกเนี่ยแหละนิสัยที่เขาเป็นกุลบุตรไฮโซเนี่ยเขาก็เลยอยากที่จะมีบ้านพักตากอากาศอยู่ดาวดึงส์ แต่เราบอกมันเป็นไปไม่ได้ที่จะมีบ้านพักตากอากาศอยู่ดาวดึงส์
อืมอืม
นะฮะแต่เนื่องจากอุปนิสัยเขาเป็นคนไฮโซนะฮะแล้วหลวงพ่ออันเนี้ยมันเกิดจากเหตุปัจจุบันเนี่ยมันเกิดจากผลในอดีตที่เขาทำไว้
อืมอืม
นะทั้งโอ้ทำทานก็สุดยอดรักษาศีลนี่ก็ดีทำให้เขาหล่อเสียงสุเสียงเพราะ
อืม
แล้วก็
อืมอืม
การที่เขานั่งสมาธิเป็นประจำเขาบอกว่าทำให้เขามี EQ ที่ดี เขาบอกเขามี
อืม
EQ ที่ดีแล้วเป็นคนแบบน่ารักอ่ะใครเห็นก็แบบชื่นชอบเขาต้อง support เขา
อืม
อันนี้ก็อย่างที่พระอาจารย์บอกคือมันเป็นผลจากอดีตชาติ
ใช่
ที่มาส่งผลในปัจจุบันแต่เขา
อืม
เนื่องจากเขาไม่ได้มีอัธยาศัยการออกบวชเพราะงั้นพอย้อนกลับไปภพชาติก่อนๆเนี่ยเขาก็เหมือนเดิมคือเขาไม่เคยคิดจะออกบวชเลย
อืม
เหมือนกับอัธยาศัยเป็นกองเสบียง
อ่าอ่า
นะฮะเขาก็จะสุขสบายแบบอย่างเงี้ยพระอาจารย์แบบกองเสบียงนะฮะอันนี้ท่านก็ได้
อืมอืม อืมอืม
ฝันไว้ว่าให้กับน้องคนนี้แต่ก็บอกว่าก็อย่าประมาท นะแต่ผลที่เขาได้รับเนี่ยคือเหตุการณ์จากอดีตชาติเป็นหลัก
อืมอืมอืม อ่าอ่า
นะ
อืม
ก็จะกลับกับคำถามนี้นะฮะ
จ้ะ
เพราะผมก็ไม่เคยเห็นใครถามคำถามนี้กันว่าทำไมชีวิตไม่เคยมีปัญหา
เออ
ก็ตั้ง case study เลย
คือสมบูรณ์นะคือชีวิตไม่ ก็ อะไรนะ อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสมนะการที่สิ่งแวดล้อมที่เหมาะสมก็สั่งสมมาไว้ดีนะเพื่อจะให้สร้างสิ่งแวดล้อมที่ดี ให้เกิดขึ้นนะให้ นะอย่างเช่น คนความจริงคนหล่อเนี่ยนะ จะมีปัญหาคนหล่อหรือคนสวยก็มักจะ ทำให้คนอื่นเขาอกหัก ไปเที่ยวรักคนอื่นนะ เห็นใครหล่อใครสวยก็เที่ยวรักไปทั่วแล้วก็ทำให้คนอื่นเขาอกหัก นะ อันไอ้ตรงนี้แหละถ้าตัวเองถ้าตัวนั้น มีสามัญสำนึกที่ถูกต้อง ก็ไม่ทำอย่างนี้นะ ก็พอไม่ทำอย่างนี้ไอ้สิ่งแวดล้อมที่จะ เหนี่ยวจะดึงดูดเอาองค์ประกอบ นะ ที่จะทำให้คนให้ผิดศีลผิดศีลข้อสามมันก็ไม่มี อืม มันไม่มีมัน หรือ แม้ ก็จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์ที่ดึงดูดองค์ประกอบมาให้เกิดความผิดพลาดในศีลข้อสามนะอย่างเงี้ย หรือถ้าแย่ที่สุดก็คืออ่ะ วิบากกรรมมันมีนะสร้างองค์ประกอบแล้วอารมณ์ที่จะทำมันไม่มี นะ การที่อารมณ์จะทำไม่มีก็แสดงว่า เขาดำรงอยู่ในระบบกุศลธรรม เมื่อดำรงอยู่ในระบบกุศลธรรมนี่ อารมณ์ที่จะให้ประกอบเหตุ ที่จะผิดศีลข้อ3มันไม่มี นั้นในการที่คนจะผิดศีลแต่ละข้อแต่ละข้อมันต้องมีอารมณ์มีอารมณ์มันก็มีองค์ประกอบของวิบาก ดึงองค์ประกอบมานะ ยุง ให้อยากจะตบยุงนะ มียุงก็มาป้วนเปี้ยนให้มันรำคาญขัดเคืองใจแล้วก็อยากจะตบมัน องค์ประกอบอื่นอะไรทั้งหลายเหล่านี้มันจะ วิบากมันจะสร้างองค์ประกอบ ให้กระทำประกอบเหตุในความผิดพลาด แต่ละอย่างแต่ละอย่าง นั่นคนจะอยู่ ดูง่ายๆนะเหล้าสุรา เหล้านี่มัน ไม่อร่อยนะ เผ็ดก็เผ็ดร้อนก็ร้อนนะมันไม่อร่อยเลยแต่คนนะมันชอบ นะ และเป็นค่านิยมอีกต่างหากมันเป็นไปได้ยังไงไอ้ของที่มัน ไม่อร่อยแล้วคนสร้างค่านิยมให้มัน กินกัน กินเอาเป็นเอาตาย มันเป็นเรื่องที่แปลกมาก นั้น คนที่เขามีวิบากมันก็จะเป็นอย่างนั้นจะเห็นว่า คนที่มีวิบากทั้งหลายนะ มักจะ ทำลายตัวเอง อย่างนี้เป็นต้น เขาก็มีในเขาก็มีคำถามว่าการเคารพในธรรมคืออะไร วิธีการนำไปปฏิบัติได้อย่างไรผลที่ได้คืออะไรนะนี่ เคารพในธรรม เคารพในธรรมก็คือเห็นความสำคัญ ของธรรมนั้น มันมีหลายระดับระดับของการยอมรับ นับถือเคารพเลื่อมใสศรัทธามี5ระดับ ยอมรับก็คือเปิดใจยอมรับไหมนะ ในธรรมของพระพุทธเจ้านะ เปิดใจยอมรับถ้าจะเปิดใจยอมรับก็ยอมฟัง ยอมศึกษา ยอมอ่านยอมฟังยอมศึกษาหาความรู้ นี่ยอมรับเปิดใจยอมรับ พอนับถือเนี่ยพอ เราได้ยินได้ฟังแล้วมีความประทับใจก็เก็บมาทรงไว้ในใจเรียกว่านับถือ นำสิ่งนั้นมาทรงไว้ในใจ ระลึกอยู่เสมอ ทรงไว้ในใจเรียกว่านับถือ นับว่ามัน มี ความดีงามอะไรบ้างธรรมมีความดีงามอะไรบ้างแล้วก็ถือไว้ในใจ ทรงไว้ในใจถือไว้ในใจนับถือ เคารพก็คือความเป็นอัตโนมัติมันจะเกิด คุณธรรมที่มันมากกว่าความนับถือคือ ตระหนัก ถึง ตระหนักและเห็นความสำคัญ ของธรรมนั้นๆนะ ซึ่ง จะก่อให้เกิดความเป็นอัตโนมัติภายใน และภายนอกให้สุขเกิดความสุภาพเรียบร้อย บางคนเห็นว่าบางคนนะ ศึกษาเล่าเรียน นะยอมรับ แต่ไม่ทรงไว้ในใจ ไม่นับถือ ไม่นับถือก็ไม่ทรงไว้ในใจ ไม่เคารพก็คือไม่เอาไปไม่เห็นความสำคัญที่จะเอาไป ปฏิบัติ ให้เกิดความเป็นอัตโนมัติภายใน ต่อตัวเองนะมีผลต่อตัวเอง ความเคารพ มันไม่มีนะมันไม่เห็นความสำคัญ ยกตัวอย่างเช่นเรา นั่งอยู่ที่บ้าน เดี๋ยวนะ เคารพอย่างยกตัวอย่างเช่นเราอยู่ที่บ้าน เราเคารพพ่อแม่ หรือเรานับถือพ่อแม่ถ้าเราเคารพพ่อแม่นี่เราจะไม่เถียง พูดว่าอะไรเราก็ไม่เถียงเลย แต่ถ้าเราแค่นับถือ เราก็จะ กล้าเถียง อะไรไม่ถูกต้องเราก็จะกล้าเถียง แต่ถ้าหากว่า เราเคารพเราไม่กล้า มันจะมีความสุภาพเรียบร้อย อย่างนี้เป็นต้น นี่ ในความเคารพ ในธรรมนำไปปฏิบัติก็คือ เราก็จะ นำเอาไปใคร่ครวญแล้วก็เอาไปใช้ปฏิบัติ ก็จะ ได้รับผลตามนั้นนะ ตระหนัก วิธีนำไปปฏิบัติก็คือเราจะเห็นจะให้ความสำคัญ แล้วก็ นำเอาธรรมนั้นไปใช้ บ่อยๆพอนำเอาไปใช้บ่อยๆแล้วก็สังเกตดูผลที่ตามมา ที่มีผลต่อจิตใจโดยการสังเกตผล เกิดจากการปฏิบัติและสังเกตผล นะ ก็เป็นอย่างนี้แหละนะ
ท่านได้มีคำถามอย่างอื่นเพิ่มเติมไหมครับ เรียนเชิญนะครับ คำนี้มีแล้วครับพระอาจารย์ครับ
พระอาจารย์นำบูชาพระนะ ทุกครั้งที่เราบูชาพระเราตึกนึกถึงพระรัตนตรัยภายใน เมื่อเรานึกถึงท่านเราจะปรากฏแสงสว่างในกลางท่านท่านจะปรากฏแสงสว่างในกลางตัวเราอีกทั้งเราและท่านจะปรากฏสว่างในกลางของพระนิพพานกลางของผู้รู้ผู้มีอานุภาพ อันไม่มีประมาณนับอสงไขยผู้ไม่ถ้วน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ พุทโธ เมนาโถพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเราสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามาสา มิ ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
เรียนเชิญทุกท่านตั้งใจกราบพระอาจารย์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับกราบ กราบ กราบ
ขออนุภาพอันมีประมาณของพระนิพพานทั่วธาตุทั่วธรรมอีกทั้งของบารมีธรรมหลวงปู่หลวงพ่อคุณยาอาจารย์ขอได้โปรดเมตตาปกป้องคุ้มครองดูแลรักษาพวกเราทั้งหลาย ให้พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยและมีดวงตาเห็นธรรมเข้าถึงและแทงตลอดในวิชาธรรมกายอีกทั้ง มีมหาสมบัติอัศจรรย์มันเกิดขึ้นมากมายติดตามตัวไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมเทอญ
สาธุครับขอบคุณพระอาจารย์มากๆครับผมอนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับสาธุครับ
สาธุครับกราบขอบคุณพระอาจารย์ครับผมสาธุครับ